ติดตามชีวิตดีติดตามชีวิต ติดตามชีวิตหนวลเหลือง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทำสู้ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นผู้หญิง
อ๋อโอเคครับเชื่อ ผมเชื่อผมเชื่อ
แต่ผมทำแบบนี้ได้ครับ
แบบไหนครับ โอ้แบบว่าผมไม่ได้ดิ ผมไม่สุดยอดขนาดนั้นนะครับผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
กิบดีดับเอ้ย สกีบีดีวัดดี
วันดีวันดี
คือไม่แกล้งกู
สกีบีดีแปลว่าอะไรครับ
ในคิวที่ผมไม่รู้ครับ
สกีบีดีแปลว่าสวัสดีครับ
อ๋อโอเคครับ
คือไปดีดมดมเย็ดเย็ด
อี
ดมดมยึดยึดเลย
เสียงในนั้นโคตรเหี้ย
นะ
นี่สัตว์ อ่านในโทรศัพท์แล้วเสียงอย่างเหี้ย
กีบีดีบีดี
สวัสดีครับสุดหล่อ พ่อมึงอ่ะ
โอ้ยเลิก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 เก่งเลิกเก่ง
พี่ผมไม่ได้เป่าไม้นะพี่ผมหายใจ
เดี๋ยวนะเรารู้จักกัน
โอเคครับ
กู
เนี่ย เราเคยเจอกันนะ
นะ ผมไม่รู้อ่ะ
ทำไมเรามีเพื่อนกันนะ
นะ
เรามีเพื่อนกัน
เหรอ
ใช่เนี่ย
เออ เราเคยเจอด้วย
ลงมาได้เสร็จแล้วนะครับ
อะไรวะ
ลงมาได้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับ
ไอ้ อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้
ไม่มีอ๋อตอนท้าย
ไอ้ อะไรเนี่ย
อืม คนนี้ที่ชอบแต่งเป็นสาว
อะไรอะไรนะคุณว่าอะไร
อุ้ยพายุเข้า
ผมขอโทษครับ ผมหายใจ
อ๋อ
อันนี้สปีดมดมดมปีดดดคำเนี้ยอ๋อ
หายใจแรงจังเลย
ผมหายใจครับผมขอโทษ
เราไม่จะเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรโอ้
เสร็จแล้วนะ
ผมว่าคุณไม่ได้หายใจแล้วคุณดูดนะคุณเหมือนคุณสูดอะไรเข้าไปในปากครับ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
ได้เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยใครเปิดเฮียอะไรกันเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยหนู เฮ้ยหนุ่มนายเปิดอะไรหนุ่มใจเย็น ใจเย็นๆนะ
อะไรพี่ผมไม่ผมเข้าพรครับผมลืมปิดเสียงพี่
อ๋อ โอ้ยใจเย็นนะ
เผื่อแผ่เฉยเลย
ไม่ต้องเราไม่ต้องอื้อฟูแฝงกันนะก็ได้
แตกเนี่ย โป๊แตกอีเหี้ย ทำอะไรไม่รอบคอบเลย
เบื่อว่ะเรื่องโป๊ใน YouTube แม่งเลย
มีด้วยเหรอ
เฮียดาวสุดเปิดหนังโป๊กันซะแล้วอะ
ทำไมกลุ่มนี้เอาสุดจัง
ไม่รู้อะ
กูโดนแบนจัดเลยตอน
ไปเรียน
พี่ไม่มา
เฮ้ยพี่ก้าม
เข้ามาแล้วแล้วก็หลุดอีกแล้ว
พี่ก้าม
รอดแล้วรอดจากผีแล้ว
ทำอะไรอะ
สู้
โอ้ยโทษโทษโทษ
โดนัลโด
แม่งเอ้ย
พี่บ้าพี่บ้าพี่บ้าเป็นนักบอลหรือเปล่า
ผมชื่อคริสเตียโนโรนัลโด ผมต้องการ500 wallet
โอ้สองบอลเลยผมยังสองบอลเลยผมยังมีไม่ชึงเลย
ผมต้องการ500 wallet กับโปรตุเกส
แล้วผมจะได้อะไรผมจะได้อะไรถ้าผมโอนให้
มันจะเหมือนไก่ทอด
แล้วผมโอนให้คุณผมจะได้อะไร
ผมคือเด็ก12ครับผมใช้แอป
เขาคือ
ผมลงทาง ผมต้องการ500 บาท
แล้วผมได้เอ๊ะแล้วผมให้ผมจะได้อะไร
เดี๋ยวผมส่งลูกบอลให้
แป๊บนึงผมดูตังค์ก่อน ผมไม่มีอะผมมีอยู่20อะ ผมมีอยู่
คริสเตียโนจน
ผมก็จน
เข้ามาอีกไหม
แม่งลบข้อความ
แล้วตังค์ที่คุณเอาไปได้เป็นสิบด้านคุณเอาไปทำอะไรหมด ผมเห็นคุณเตะบอลทีนึงคุณได้เป็นสิบด้านเลยนะ
รอดแล้วเหรอ
เขาไม่ตาม
เฮียเดินหนีเลย ไปเข้าแก๊งผมชุดอื่นด้วย
ขอโทษครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับครับครับ
ครับครับ
สวัสดีกี่รอบ
โอ้ยสวัสดีไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคริสเตียโนโรนัลโดมาอีกแล้วเหรอคุณยังไม่กลับโปรตุเกสอีกเหรอ
เซิร์ฟเต็ม
ฮะฮะ
เปลี่ยนเซิร์ฟเซิร์ฟเต็มเปลี่ยนเซิร์ฟ
คุณคริสเตียโนโรนัลโดคุณยังไม่กลับโปรตุเกสคุณอีกเหรอ
เขาลงแข่งไอ้นี่ไปเนี่ย นักเพาะกายเนี่ยเห็นนักเพาะกายเขาชอบทาสีบนตัว สีอย่างนี้เลย
ตอนแรกเขายังมาขอเงินผม500อยู่เลย ผมไม่มีอะเขาไม่คุยกับผมเลย
มาแล้วเย่
เขาไม่ใช่คนไทย
แล้วก็หลุดแน่เลยดูทรง
เขาจะมาขอผม500ทูอยู่เลยนะ คริสเตียโนคริสเตียโนโรนัลโด500ทู
ไม่เอา เอาธนาคารด้วย
เขาจะกลับโปรตุเกสเนี่ยพี่เขาไม่มีตังค์เนี่ย
ผมไม่มีเหมือนกันนะ
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับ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 
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
ว่าไง
A few moments later.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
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 สวัสดีครับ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 
แกจะหลุดขำดิแกสู้เขาสู้เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลุดขำหาแม่มึงไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังรุมสกรรมผู้หญิงอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่แล้วไงต่อแล้วล่ะครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แก้มใจเย็น
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
A few moments later.
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
A few moments later.
สวัสดีครับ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 
สู้เขา สู้กันดี
เอาคุณต่อไหมคุณต่อไหมคุณต่อผมต่อนะ ผมได้เรื่อยๆนะ
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก็แพ้เขาอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
A few moments later.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดีครับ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  เอาไว้ครับอย่าลืมเลือกผมเป็นสสนะครับ ผม พรรคกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ผมจะลงเลือกตั้งปีนี้ ใครเลือกผม ผมแจกเงินคนละ10 บาท ลูกอมคนละลูกตลอดปีครับ อย่าลืมเลือกผมนะครับ อย่าลืมเลือกผม ปีนี้ผมจะขึ้นเป็นนายกเอง พรรคของเรากะเพราไก่จานละ20หมูเยอะข้าวน้อย ไม่อร่อยไม่ต้องแดกครับวู้ฮู้ ดีเจเปิดเพลงต่อครับดีเจโอ้เปิดเลย นะครับเปิดเลยครับเปิดเลยโอ้โหสุดยอดครับ พี่คริสเตียโนโรนัลโดเอลพิวครับผมสุดยอดโอ้โห ย สุดยอดครับผมใครเลือกพรรคเรากะเพราไก่จานละ20ครับผม ผมบอกเลย ผมมีเงินเดือนให้คุณ ทุกเดือนคนที่ไม่ทำงานมีเงินเดือนทุกคนครับ สงกรานต์หยุด3 ปี
โทษทีไอ้ลูกชายแต่ฉันมีเรือของฉันอยู่แล้วไอ้หนุ่ม
แต่เรือผมใหญ่กว่านะ เรือของผมน่ะ มันสุดยอดจริงกว่าเรือของคุณอีก ใช่แล้วแหละ คุณสนใจ
เงือกมันพากระเบื้อง
คุณสนใจมาอยู่บนเรือของผมไหมแต่ผมมีข้อแม้ที่ว่าคุณต้องใส่เสื้อเด็กช่าง คุณสนใจมาอยู่กับผมไหม
โทษทีพอดีผมไม่มีตังค์
เสื้อนี้แจกฟรีเพียงแค่คุณมาอยู่ในกลุ่ม คุณสามารถ ได้เสื้อฟรีๆได้เลย งั้นผมมีของแลกเปลี่ยนแล้วคุณต้องยอมรับมันแน่นอน
เอออย่างนั้นกูเสื้อฟรี
ผมมีอีกข้อเสนอหนึ่งผมบอกเลยว่าคุณต้องยอมรับ ข้อเสนอของเรา
นั่นคืออะไร
เรามีตูด ให้คุณ
อย่ามาเกลียนใส่ฉันไอ้หนุ่ม
ฉันไม่ได้เกย์ผมไม่ได้เกย์ แต่เรือเรามีตูด
แต่ถ้านายจะเล่นมุกนี้อย่าหาทำ
ฉันพูดจริงๆและฉันไม่ล้อเล่นก็เรือเรามีตูดแล้วกูโดนอัดตูด ไอ้ดูอัดตูดไอ้เหี้ย
อะไรผมเกี่ยว
เรือกูมีตูด ดูอัดตูดดิ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาฝากกันบอกว่าเขาไม่ได้ด่าเขาทับสิวแทน
อ๋อ
เฮ้ยคุณกระดูกคุณมาคุณมาเล่นอะไรกระตูดผมเนี่ย เฮ้ย โดนหัวกะโดนขาวกูโดนแล้ว คุณโดนขาวคุณ
ไอ้พี่
ไอ้เหี้ย
มานี่มาให้จู้ให้ดี
แป๊บเดียวเองมันจะ5 ทุ่มแล้ว
เออ
ตอนนี้โรนัลโดมีสแตนแล้ว
มาให้กูทำซอยจู้ให้ดี
คุณโดนเขาคุณจะทำอะไรเขาน่ะ
เอาแม่งไปทำเป็นซอยจุ
โอ้สภาพอย่างนั้นไม่มีเรื่องทำซอยจู้หรอกอะคุณก็ได้แค่กระดูกแค่นั้นแหละ
ซอยดูก็ได้
ซอยดู ผมว่าไม่ดีนะซอยดูกอะมันถ้าคุณซอยอะมันแข็งมากเลยนะ
เอาเถอะอะไรก็กินได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ โอเคก็ดีดิ แล้วคุณจะไปไหนต่อแล้วคุณหนวดขาว
ผมก็ไม่รู้
โอ้ย
เฮ้ยพี่
ผมอยู่ก็มีแค่
มีอะไรนะ
แกนลาย
แกนลายอย่างนั้นเหรอ ผมขอติดเรือคุณไปได้หรือเปล่า
ขึ้นมาเลยแล้วจะมีใครมาอีกไหมล่ะ
ทำไม
ผมขอติดเรือคุณไปได้ปากซอยแค่นั้นแหละพอดีว่าไม่มีตังค์จ่ายค่ารถ
พ่อ พ่อ
พ่อ
ลูกชาย
พ่อ
พ่อ พ่อ
โอ้ยพ่อ
พ่อ
ได้ยินแล้ว
พ่อ今でも明かしてる今でも合わせてる
ซาโตรุ
สวัสดีพวกนายว่ายังไง พวกนายสวดมนต์แล้วหรือยัง ไม่มีหรอกข้อความฉันไม่มีหรอกแต่ฉันมีคำตอบให้พวกที่โมนาต้องตอบ ว่า พวกนายสวดมนต์แล้วหรือยัง
นี่ผมทำของตกอ่ะนี่คุณโรนัลโดผมเก็บของให้ผมหน่อยอ่ะ
คุณโดนัลโด คุณสวดมนต์หรือยัง ไอ้เยี่ยมโหลากา
ทำไมต้องสวดมนต์
ไม่รู้หรอก
มี
แต่ฉัน
ไหนที่แบบทำของตกให้แล้ว
เราไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ ถ้าเราสวดในใจได้ก็สวด
เฮ้ย พวกนายสองคนน่ะ
ว่าไงล่ะ
ฮะว่าไงครับ
พวกเธอสวดมนต์หรือยัง
นายนะมวยเท้าคุณว่าสวดมนต์หรือยังแต่นายนะสวดมนต์หรือยังโกโจ
ฉันน่ะ ฉันทั้งสวดแล้วไม่สวดในเวลาเดียวกันยังไงล่ะ
คืออะไรเหรอครับพี่ผมไม่รู้จักกับพี่
ไอ้ยาเด้อ
นี่มันรสชาติของคนโกหก
ฉันถามฉันขอถามเลยว่าโกโจ นายน่ะ สวดมนต์หรือยัง
ฉันไม่สวดหรอกนะเพราะฉันน่ะจะตอกนายก่อนยังไงล่ะ
ผิดแล้ว ฉันต้องหากนะฉันจะตอกนาย
ไปเราหยุด เขาอยู่กับทั้งไอ้นี่